สวัสดีครับ พบกับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลในลีกต่างๆนะครับ เมื่อคืนวันเสาร์ที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็บิ๊กแมตช์นะครับก็เป็นแอตเลติโกมาดริดนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ บาร์เซโลนาในฟุตบอล ลาลิก้าของสเปนนะครับ แล้วก็พรีเมียร์ลีกนะครับ จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ รับการมาเยือนของ ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับ มาฟังกันเลยนะครับว่าผลการแข่งขันเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากคู่แรกนะครับ พรีเมียร์ลีกนะครับเป็นบิ๊กแมตช์นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับ วันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ลุคชอนะครับ แบ็กซ้ายคนสำคัญกลับมา เล่นแล้วครับมีการ drop นะครับคือ drop โรนัลโดนะครับแล้วก็ซานโชนะครับไม่ได้ลงนะครับ rotation ให้มาซิยานแล้วก็คาวานี่นะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับส่วนเอเวอร์ตันนะครับเรียกว่าทีมพิการได้เลยนะครับเพราะว่ามีผู้เล่นเจ็บมากนะครับ ไฮไลท์ของเกมนะครับในครึ่งแรกนะครับก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพับเรียกว่าพับสนามบุกได้เลยนะครับซาบิดก้านะครับเติมเกมรุกตลอดนะครับวันนี้ รวมทั้งลุคชอนะครับก็ เกมในครึ่งแรกทำท่าจะจบด้วยการเสมอกัน อยู่แล้วนะครับแต่ว่ากลับกลายเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้ประตูนำนะครับ จากที่บูโน่นะครับ กรีนวูดนะครับถอยมารับบอลแล้วก็จ่ายเข้าไปในเขตโทษนะครับบูโน่ แตะเกี่ยวแล้วก็ไหล มาทางซ้ายให้มาซิยานนะครับแบบว่าชงแบบสุดยอดมากนะครับลูกนี้มาซิยานเข้ามายิงเต็มข้อนะครับบอลฉลับนิดนึงนะครับทำให้พิกฟอร์ดรับไม่ทันนะครับ แมนยูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ใน ครึ่งแรกนะครับ ครึ่งหลังนะครับ วันนี้ ซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปลี่ยนตัวตั้งแต่นาทีที่ห้าสิบเจ็ดนะครับเอาโรนัลโดกับซานโชนะครับลงมาปั้นเกมรุกนะครับ แล้วก็ถอดมาซิยานแล้วก็ คาวานี่ออกนะครับ ซานโชลงมานะครับวันนี้ทำเกมได้ดีมากนะครับเลี้ยงหลบแล้วก็จ่ายแต่ว่าจังหวะสุดท้ายยังไม่ดีนะครับทำให้ไม่สามารถ ช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำประตูขึ้นนำไปได้นะครับ แล้วก็เป็นจังหวะที่สวนกลับนะครับจากลูกเตะมุมนะครับนาทีที่หกสิบห้านะครับ เอเวอร์ตันนะครับสกัดบอลออกมานะครับแล้วก็จ่ายให้ เกนะครับ ตรงริมเส้นนะครับเป็นเฟสหนึ่ง วิ่งมาจะสกัดนะครับแต่ว่าเกแข็งแรงกว่านะครับ ทำให้ลากบอลต่อไปได้นะครับ แล้วก็จ่ายให้ดูโคเล่นะครับตรงกลางแล้วก็หักหลบลุคชอนะครับ แล้วก็ ไหลมาทางขวานะครับให้แอนดี้ แอนดอสทาวเซนนะครับ จับเน้นๆแล้วก็ยิงผ่าน เด เค อาร์ เข้าไปนะครับลูกนี้ทำเกมได้สวยมากครับ เอเวอร์ตันตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกือบแพ้นะครับเป็นจังหวะที่ เอเวอร์ตันเก็บแถวสองได้นะครับ แล้วก็จ่ายให้เดวิดนะครับ คือรับบอลว่างๆนะครับตรงหน้าเขตโทษแต่ว่าไม่ยิงเองนะครับจ่ายให้มีนานะครับซึ่งล้ำหน้าไปนิดเดียวนะครับ ทำให้ วี อาร์ ไม่ให้เป็นลูกได้ประตูนะครับ ทำให้ลูกนี้ ไม่สามารถเป็นประตูให้เอเวอร์ตันได้นะครับก็ยังเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ก่อนหมดเวลานะครับเป็นโรนัลโดไขว้ให้ซานโชยิงนะครับแต่ยิงเบามากนะครับถ้าใครได้ดูถ่ายทอดสด ก็เข้ามือพิกฟอร์ดนะครับสุดท้ายนะครับจบเกมเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอเอเวอร์ตันเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ยังไม่พบกับชัยชนะ ในสี่เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับอดนำเป็นจ่าฝูงนะครับเพราะว่าแต้มขึ้นไปเท่าแค่ ได้เท่ากับลิเวอร์พูลเท่านั้นนะครับแต่ประตูได้เสียเป็นรองนะครับ ส่วนผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่อื่นนะครับ ก็เป็น เบอร์ลี่นะครับเปิดบ้านเสมอนอริชซิตี้ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เชลซีนะครับเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันสามประตูต่อหนึ่งได้ประตูจากซาโบล่านาทีที่เก้านะครับแต่ว่าเซาท์แฮมป์ตันมาตีเสมอจากวอร์ดฟาวจากลูกจุดโทษนาทีที่หกสิบเอ็ดนะครับ แต่ว่าพอยิงจุดโทษแล้วนะครับก็โดนไล่ออกนะครับ วอร์ดฟาวไปสกัดจอร์จินิโอนะครับตอนแรกกรรมการให้ใบเหลืองนะครับแต่ว่าไปดู วี อาร์ อีกทีนึงกับ คำตัดสินเป็นใบแดงนะครับในนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับทำให้เซาท์แฮมป์ตันเหลือสิบคนนะครับ แล้วก็เป็นติโมแวร์เนอร์นะครับมายิงประตูในนาทีที่แปดสิบสี่แล้วก็ เบนซิดเวล คนที่ทำเสียจุดโทษในนาทีที่แปดสิบเก้านะครับ นัดนี้นะครับแวร์เนอร์ยิงอีกหนึ่งประตูนะครับแต่ว่า วี อาร์ ไม่ให้ประตูนะครับ อีกคู่นะครับลีดยูไนเต็ดเอาชนะวัตฟอร์ดนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากยอเรนเต้นาทีที่สิบแปดนะครับ คู่ต่อมานะครับวูฟแฮมตันนะครับเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ วูฟแฮมตันได้จากฮีชานนะครับ นักเตะเกาหลีใต้นะครับเพิ่งซื้อมาจากไลซิกนะครับยิงคนเดียวสองประตูนาทีที่ยี่สิบ แล้วก็นาทีที่ห้าสิบแปดนะครับส่วนนิวคาสเซิลตีไข่แตกจากเจฟเฮนริกนะครับนาทีที่สี่สิบเอ็ดนะครับ ส่วนคู่ดึกนะครับเป็นไบรตันนะครับเสมอกับอาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับก็เป็นเชลซีนะครับขึ้นนำจากการแข่งขันเจ็ดนัดมีสิบหกคะแนนแซงลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลมีหก สิบสี่คะแนนจากหกนัดนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเอเวอร์ตันมีสิบสี่คะแนนจากเจ็ดนัดนะครับ ไบรตันก็มีสิบสี่คะแนนจากเจ็ดนัดเหมือนกันนะครับ ที่ตามมาอันดับหกก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้มีสิบสามคะแนนนะครับ ฟุตบอลลาลีกาของสเปนนะครับ คู่บิ๊กแมตช์นะครับ เป็น แอตเลติโกมาดริดนะครับ เปิดสนามเมโทรโปลิตาโนนะครับ รับการมาเยือนของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับ นัดนี้นะครับ ลุยส์ ซัวเรสนะครับได้ลงเจอทีมเก่านะครับ โดยตามีได้เฟลิกซ์ที่พ้นโทษแบนกลับมายืนตัวจริงคู่กับซัวเรสนะครับ ทำให้กินมันต้องนั่งสำรองนะครับ แดนกลางก็ได้เลอมานะครับมาเป็นตัวทำเกมนะครับ ส่วนบาซ่าได้เดยองที่พ้นโทษกลับมาเป็น ตัวจริงนะครับ เกมรุกก็มีคูตินโญ่กาบี้แล้วก็เดอปายยืนเป็นกองหน้านะครับ คู่นี้นะครับเจอกันนะครับเอ แอตเลติโกมาดริดนะครับชนะสองเสมอสอง แล้วก็ แอตเลติโกไม่แพ้เกมเหย้าในลีกสิบต่อติดต่อกันเจ็ดนัด ไฮไลท์ของเกมนะครับเป็น แอตเลติโกมาดริดนะครับได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับ จาก เลอมานะครับ วันนี้เฟอริกพลิกบอลทางฝั่งซ้ายเกือบครึ่งสนามไหลมาให้โซเลียสแปะมาให้เลอมานะครับ หลุดเข้าไปซัดด้วยซ้ายนะครับ สวนทางสเตเคนนะครับ เป็นประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ก่อนจบครึ่งแรกนะครับ กลายเป็นหลุยส์ซัวเรสนะครับ ได้จังหวะจากเฟอริกจ่ายบอลให้เลอมาหลุดเข้ามาทางกลางสนามนะครับ ก่อนจะกระชากขึ้นแล้วก็ยกให้โซเลียสหลุดเดี่ยว เข้าไปในกรอบเขตโทษฝั่งขวา แต่ง บอลนิดนึงนะครับ แปรสวนสเตเคนนะครับ เข้าเสาสอง จบครึ่งแรกนำสองประตูต่อศูนย์นะครับ ครึ่งหลังไม่มี ไม่มีทีมใดทำประตูกันได้นะครับ ก็จบเกมนะครับ ตามีเอาชนะบาร์เซโลนาไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ ขึ้นไป มีสิบเจ็ดแต้มเท่ากับเรอัลมาดริดครับ แต่แข่ง มาดริดแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดนะครับ ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นครับของลาลิก้าสเปนนะครับ คู่แรกนะครับโอซาซูน่าเอาชนะ ลา ลาโยเบยากาโน่นะครับได้ประตูจากซานเชสใน นาทีทดเจ็บนะครับของครึ่งหลังนะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับมายอร์กานะครับเอาชนะเลบันเต้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับได้ประตูจากโรดริเกสนาทีที่เจ็ดสิบสี่นะครับ กาดิสเสมอวาเลนบาเลนเซียนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ วาเลนเซียไม่ชนะใครเลยนะครับช่วงหลังๆนะครับ แล้วก็แอตมาดริดชนะบาร์เซโลนา สองประตูต่อศูนย์นะครับสรุปตารางคะแนนนะครับเป็น เรอัลมาดริดมีสิบเจ็ดคะแนนเท่ากับแอตมาดริดนะครับแต่ว่าแอตมาดริดแข่งมากกว่าหนึ่งนัดนะครับ เรอัลโซซิดัดนะครับมีสิบหกคะแนนแล้วก็เซบียาโอซาซูน่าขึ้นมาแล้วนะครับมีสิบสี่คะแนนราโย พลาดเลยมีแค่สิบสามคะแนนเท่ากับแอตเลติกบิลเบา ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาของอิตาลีนะครับซาแลร์นิตาน่านะครับเอาชนะเจนัวไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมิลานยูริตนะครับยิงนาทีที่หกสิบหกนะครับ แล้วก็ศึกดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองตูรินนะครับโตริโน่นะครับเปิดบ้าน แพ้ยูเวนตุสนะครับ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ยูเวนตุสได้ประตูจากมานูเอล โลคาเตลลี่นะครับนาทีที่แปดสิบหกนะครับ คนนี้ยิงเรื่อยๆนะครับกอง หน้าทีมชาติอิตาลีนะครับ ที่เพิ่งย้ายมานะครับ คู่ดึกนะครับซาซูโอโลนะครับแพ้อินเตอร์มิลาน หนึ่งประตูต่อสองนะครับ โดยที่ เบลาดี้ ยิงให้ ซาซูโอโลนะครับจากลูกจุดโทษขึ้นนำไปก่อนนาทีที่ยี่สิบสองนะครับ แต่เป็นครึ่งหลังครับที่กุนซือ อินเตอร์มิลานนะครับทำสถิตินะครับ เปลี่ยนผู้เล่นสี่คนนะครับเอาเอดินเซโกลงมาแล้วก็ผู้เล่นคนอื่นๆเพื่อเปลี่ยนเกมรุกนะครับแล้วก็เป็นเอดินเซโกนะครับ ที่ลงมาแล้วก็ทำเกม ทำประตูตีเสมอให้กับอินเตอร์มิลานได้ในนาทีที่ห้าสิบแปดนะครับแล้วก็เป็นคนเรียกจุดโทษให้กับทีม เยือนได้นะครับก็คือ โดนสกัดฟาวล์นะครับก็เป็นมาร์ติเนสนะครับยิงจุดโทษไม่พลาดนะครับ ในนาทีที่เจ็ดสิบแปดแล้วก็เป็นประตูชัยให้อินเตอร์บุกชนะซาซูโอโลนะครับ สรุปตารางคะแนนนะครับ นาโปลีนะครับมีสิบแปดคะแนนแล้วก็อินเตอร์มิลานขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงนะครับมีสิบเจ็ดคะแนน เอซีมิลานตกไปเป็นอันดับสามนะครับมีสิบหกคะแนน ตามมาด้วยโรม่าแล้วก็ฟิโอเรนติน่านะครับมีที่สิบสองคะแนนนะครับ ส่วนผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับมองเปรีเยนะครับเสมอสตาร์บุกหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเควินกาเมโลนะครับยิงตีเสมอ ให้สตาร์บุกอีกแล้วนะครับคนนี้เคยอยู่แอตมาดริดนะครับนาทีที่ยี่สิบแปดนะครับ ส่วนมองเปรีเยได้ประตูนำไปก่อนจากมองเล่นาทีที่ยี่สิบสองนะครับ นีสนะครับเอาชนะบาสนะครับสองประตูต่อหนึ่ง โดยที่นีสได้ประตูจาก โตนิโบนาทีที่สี่สิบห้า แล้วก็ บาส ยิงประตูในนาทีที่หกสิบเอ็ดในครึ่งหลังครับ ส่วนแบสนะครับได้ประตูตีไข่แตกจากโอโนล่านะช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ สรุปตารางคะแนนนะครับนีสก็ขึ้นมาเป็นอันดับสามมีสิบหกคะแนนนะครับส่วนจ่าฝูงเป็นปารีสนะครับมียี่สิบสี่คะแนนนะครับ ผลการแข่งขันฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับ ก็เป็นโคเวนทรีซิตี้นะครับเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ บาร์นสลีย์นะครับแพ้มิลวอลศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ เบอร์มิงแฮมแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ศูนย์ประตูต่อสามนะครับ บอร์นมัธนะครับเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สองประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้นำเป็นจ่าฝูงนะครับ ส่วนคาร์ดิฟนะครับแพ้เรดดิ้งศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับปีนี้คาร์ดิฟฟอร์มแย่มากนะครับ ดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับของเวนลูนี่นะครับทำได้แค่เสมอสวอนซีซิตี้ ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับฮัลซิตี้ เอาชนะมิดเดิลสโบนะครับสองประตูต่อศูนย์แล้วก็ลูตันทาวน์เสมอฮัดเดอร์ฟิลด์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ปีเตอร์บอโลนะครับ แพ้นะครับแพ้เบสโตซิตี้สองประตูต่อสาม แล้วก็ทหารเสือราชินีนะครับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์นะครับ เอาชนะเบสตันนะครับสามประตูต่อสองนะครับ โปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนะครับคืนนี้นะครับมีคู่บิ๊กแมตช์ที่เราพลาดไม่ได้นะครับก็คือคู่สี่ทุ่มครึ่งนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็คู่หัวค่ำนะครับก็เป็นเวสต์แฮม รับการมาเยือนของแบรดฟอร์ดแล้วก็พาเลซ พบกับเลสเตอร์ซิตี้สเปอร์พบกับแอสตันวิลล่า ทั้งหมดเตะกันสองทุ่มนะครับ ฟุตบอล ลาลิก้าสเปนนะครับเอลเช่เจอเซลตาบิโกเวลาหนึ่งทุ่มนะครับเอสปันยอนเจอเรอัลมาดริดนะครับสามทุ่มสิบห้านะครับแล้วก็เกตาเฟ่ พบเรียวโซซิดัดแล้วก็บียาร์เรอัลนะครับพบเรียวเบติสนะครับห้าทุ่มครึ่งนะครับส่วนคู่ดึกนะครับกรานาดาพบกับ เซบีย่านะครับ ส่วนโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับไมน์ศูนย์ห้าพบยูนิโอนเบอร์ลินนะครับสองทุ่มครึ่งครับบาเยิร์นมิวนิกทีมจ่าฝูงครับพบกับแฟรงก์เฟิร์ตสี่ทุ่มครึ่งนะครับบีเลเฟลนะครับ รับการมาเยือนของเลเวอร์คูเซ่นนะครับทีมห้างขายยา คู่นี้เตะกันหกทุ่มครึ่งนะครับ ฟุตบอล ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับแลนพบทีม ซูเปอร์สตาร์นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับหกโมงเย็นนะครับอองเช่พบแมตสองทุ่มนะครับลอยยงพบเกลมองฟุตเตะสองทุ่มเหมือนกันนะครับ แล้วก็โมนาโกพบบอร์โดนองพบทัวร์นะครับ เตะกันสองทุ่มนะครับเรียวพบมักเซนะครับเตะกันสี่ทุ่มแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับแซงเอเตียนนะครับพบลียงตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่ซีเรียอานะครับคืนนี้นะครับก็เป็นโบโลญญาพบลาซิโอนะครับ คู่นี้เตะ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นะครับเวโรนาพบสเปเซียซามโดเรียพบอูดิเนเซ่นะครับคู่นี้สองคู่นี้เตะกันสองทุ่มนะครับ โรม่าพบเอมโปลีนะครับ แล้วก็ฟิโอเรนติน่าพบทีม นาโปลีนะครับ จ่าฝูงครับเตะกันห้าทุ่มนะครับส่วน แอตตาลันตานะครับพบกับเอซีมิลานตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ ฝากติดตามคลิปเด็ดๆทาง ช่องนี้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับพบกับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลในวันพรุ่งนี้นะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ